เวลาเนี้ยมันคือความไม่ปลอดภัย ทุกคนน่ะชะงักหมด แล้วทำยังไงอ่ะธุรกิจของเราอ่ะมันจะเดินต่อไปได้ เพราะธุรกิจเรามันคือความบันเทิงเลย มันคือสายปาร์ตี้ เป็นสายแรกๆที่ทุกคนต้องบอกว่าสายเนี้ยต้องหยุด สวัสดีค่ะ ชื่อจันเจ้านะคะ สุพัชรีเติมศักดิ์ค่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจร้าน Balloon XL ดอท คอม นะคะ แล้วก็ Balloon Mass ค่ะ เป็นธุรกิจนำส่งความสุขสร้างสีสันในด้านตกแต่งเกี่ยวกับลูกโป่ง ดอกไม้ กับงานอีเวนต์ จัดปาร์ตี้นะคะ ทำเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้รู้สึกว่าบรรยากาศเนี่ยมันสวยงามมากยิ่งขึ้น ก็ตอนที่เราเอ่อเริ่มธุรกิจนะคะ เมื่อประมาณ แปด ปีที่แล้วเงี้ยค่ะ ตัวธุรกิจเราเนี่ยก็เดินไปได้ด้วยดี มันได้ feedback ที่ดี เป็นลูกค้าเก่าที่ลูกค้าเนี่ยไปหน้างาน ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด คนที่คุณรัก หรือว่าการจัดงานอีเวนต์ต่างๆเนี่ย เราก็จะใส่ใจตรงนี้เป็นหลัก คำว่าแตกต่างของเราเนี่ยค่ะ เราจะใช้ฮีเลียมแท้ แล้วก็ลูกโป่งเราก็จะมีนำเข้า ลูกค้าปลอดภัยได้แน่นอน เรามีใบ certificate เวลาเนี้ยมันคือความไม่ปลอดภัย ทุกคนน่ะชะงักหมด เราก็ต้องมองกลับมาย้อนว่าสิ่งที่ทุกคนกลัวมันคืออะไร ก็คือกลัวโรคระบาด กลัวเราติดเชื้อ ซึ่งตัวเราเองกับทีมงานเราก็กลัว แล้วทำยังไงอ่ะธุรกิจของเราอ่ะมันจะเดินต่อไปได้ เพราะธุรกิจเรามันคือความบันเทิงเลย มันคือสายปาร์ตี้ เป็นสายแรกๆที่ทุกคนต้องบอกว่าสายเนี้ยต้องหยุด เราก็เลยต้องมานั่ง brainstorming กับทีมว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้เราไปต่อได้ เราอยู่รอดได้ เราก็ต้อง move on จากร้าน เราต้อง save cost เราก็เลยมาเปิดเป็น home office แล้วก็งดให้ลูกค้าเข้าหน้าร้านนะคะ เราก็จะเป็นการส่งออกอย่างเดียว เวลาเราแพ็คของไปให้ลูกค้าหลังที่เราฉีดแล้วอะค่ะ เราฉีดฆ่าเชื้อแล้วอะเราก็จะแพ็คใส่ถุง ถุงเนี่ยจะเป็นถุงแบบไซส์ใหญ่เลย ทีนี้เราก็เพิ่มต้นทุนตรงนั้น แต่ในความเพิ่มต้นทุนเหนือสิ่งอื่นใดคือเราใส่ใจด้วย อ่า เรา save ให้คุณแล้วนะ เราพ่นเสร็จ เราใส่ถุง เรามัดถุง แล้วไปยื่นให้เขาหน้าบ้าน ลูกค้าสามารถไปจัด decorate ได้เอง ตามแบบที่เราอ่ะถ่ายจากหน้าร้านเราอะค่ะ ถอดถุงออกมา แล้วลูกค้าจัดวางแบบนี้ได้เลย แล้วเราก็ใช้ YouTube ให้เป็นประโยชน์ เราก็ให้ลูกค้าอัดคลิป แล้วคุณส่งมาให้เรา เราก็จะตัดต่อใส่รูป ใส่เพลง แล้วก็ใส่ความรู้สึกที่เขาพูด แล้วเราอ่ะอัปโหลดขึ้น YouTube ให้ ทำเป็นแบบ private ส่วนตัว แล้วเราก็ทำ คิว อาร์ code แปะที่ตัวกล่อง คนที่ได้รับอะค่ะ สแกน คิว อาร์ code แล้วก็จะออกมาเป็นวิดีโอ มันได้ทั้งสองความรู้สึกอะมันได้ทั้งวิดีโอ มันได้ทั้งกล่องเซอร์ไพรส์ ถ้ามันเทียบก็คือความใส่ใจมากมากมาก หรือมอมอมอ <laughs> ค่ะ ประมาณนั้น ก็ ถ้าจะอยู่รอดในยุคนี้นะคะ เราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักก่อน ความปลอดภัยของลูกค้าเป็นหลักเลย สอง ความเชื่อใจ จะทำยังไงให้เขาเชื่อใจได้ ว่าสิ่งที่เขาได้รับไป สิ่งที่เขาปาร์ตี้ สิ่งที่เขาจัดงานวันเกิดให้ลูกเขา ให้แฟนเขา มันมีความสุข ทำให้รู้สึกว่ามันโอเค ไปได้แน่นอนค่ะ ระลอกหนึ่ง ระลอกสอง ระลอกสาม ระลอกสี่ สี่ระลอกเนี่ยมันเครียดมากแล้ว ความเครียดมันมีตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ย เอ่อ เจ้ามองว่าเวลาที่จะรีแลกซ์อะ การคลายเครียดหรือการที่ส่งความสุขให้ใครสักคนหนึ่งอะ มัน มันเป็นสิ่งที่มัน work มันไม่ใช่เราจัดปาร์ตี้เป็นกลุ่มแบบ ยี่สิบสามสิบ คน สังคมมองว่า เฮ้ย คุณจัดปาร์ตี้นะ คุณไม่แบบใส่ใจสังคมเลยอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ มันคือความใส่ใจเล็กๆของคนสองคนสามคนที่อยู่ในครอบครัว หรือบางครอบครัวครอบครัวใหญ่อาจจะแบบห้าคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้วันวันหนึ่งน่ะ สักหนึ่งวันเป็นวันที่แบบ happy มีความสุข Balloon XL ดอท คอม ค่ะ ถ้ามีโอกาสดีๆ โอกาสพิเศษนะคะ ใช้บริการ Balloon XL ได้ค่ะ Balloon XL ส่งความสุขแบบไซส์ XL ค่ะ